วันนี้สภาพอากาศนี่ 37-38 องศา ว่ากันว่านี่จะทะลุไปถึง 40 แล้วนะครับอีกวัน2วันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย ส่วนบนเวที กุมารเพชร ส.นฤมล ได้ล่างอย่าลืมบนนะครับได้ล่างอย่าลืมบนนะครับเพราะว่ารถเบนซ์นั้น รอออกบนอยู่แล้วครับมีหมัดขวาแข้งขวาครับ โดนล็อกคล้องตีด้วยซ้ายครับกุมารเพชร กรรมการแยกออกมา
มาสไตล์ของกุมารเพชรนะครับเตะขาต่อยหมัดล็อกคอครับเห็นแล้วนะครับอาวุธมาแบบครบเครื่องเลยทีเดียวขณะที่รถเบนซ์ครับพยายามที่จะต่อยหน้าอย่างเดียวนะครับมาเน้นต่อยหน้านะครับแบบศึกมาต่อยวันศึกมาต่อยวัน
มาทุกทิศทุกทางครับ เด็กบ้านไร่อุทัยธานี เอาครับลนชนในแล้ว อาจจะหลวมหลวมหน่อยครับดูที่ความแม่นครับ ออกแคบๆมีแรงส่งจากหัวไหล่เดี๋ยวได้เรื่องครับ ขณะที่กุมารเพชรนั้นแหมราชาน็อกเอาท์อยู่แล้วนะครับ น็อกไม่น็อกวันนี้ไฟนี้เจอรุ่นพี่กระดูกแข็ง อ้าว ทรงอาจจะดูไม่ดีคุณพิเชษแต่หนูสู้ได้ทุกท่า หนูสู้ได้ทุกท่า
หัวใจมาก่อน เมืองพัชนกครับหัวใจมาก่อนครับรถเบนซ์ ไม่ใช่3ล้อนะครับฉะนั้นเดินต่อครับ รถหรูราคาแพง ให้สมชื่อครับโดนเจาะขวาล่างบอกแม่บอกเป็นหยังนี่เฉยๆครับ ยักไหลก่อนครับ กุมารเพชรสะบัดซ้ายโดนศอกขวามาขวางหน้าไว้ตี หนึ่ง ตีสองได้ไหมไม่ได้ครับ แม่ไม่ เกมยังไม่ไหลลื่นครับรถเบนซ์
แม่พยายามที่จะ เปิดเกมระยะประชิดนะครับรถเบนซ์พนังเข่าในครับตีสู้เลยยังเข้าไม่ถึงตัวครับ
เดี๋ยวดูครับ จะผ่อนหรือจะสดซื้อได้หมดครับรถเบนซ์เอาซื้อแล้วตอนนี้ซื้อด้วยกับบันเคาะลำตัวเอา ซ้ายหน้ากุมารเพชร แม่คู่แรกน้ำลายสอโดนศอก โดนศอกครับ เหลือเชื่อครับ โอ้โหรับกำปั้นนี่ครับซ้ายอันธพาลมาแล้วครับวันฉลอง
วันฉลอง
โอ้ โดนศอกนะครับไม่ใช่โดนหมัดครับแม่
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าพลิกครับพลิกอยู่บนเวทีครับ พลิกอยู่ในสวนโอ้โหวันนี้ครับนี่เปิดรายการคู่แรกวันนี้ศึกมวยไทยพันธมิตร ฮิตดีเหลือเกินครับแหมสายอันธพาลครับ ประเดิมชัยได้อย่างสวยงามเหลือเกินครับเบนซ์ PK แสนชัย
วันฉลองบอกดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนพี่ขอหล่อด้วยอ้าวดูภาพช้านะครับ
ไปติดตามครับเนี่ยครับโอ้โหปักด้วยศอกก่อนเลยครับ ว่า
ช็อตก่อนหน้านั้นครับก่อนหน้านั้นครับ ถอยหลังไปอีกสักนิดนึงครับโอ้โหร่วงเลยครับ ดูนะครับชัดๆคุณเมื่อกี้เชิญครับ
จังหวะแลกกันครับ ดูเนี่ยเตะเข้าไปที่บน ปักโอ้โหเนี่ยครับ
โอ้ กระโดงคางพอดีเลยครับ แล้วค่อยๆไหลนะครับสุดท้ายนี่ไม่โดนแล้วนะครับ
แม่ฟันก็ไปเต็มๆนะครับเนี่ยดอก สุดท้ายไม่โดนนะครับมันโดนไปก่อนนั้นล่วงแล้วนะครับ